เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับซื้อไอดีราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะมาทักหาใครก่อนเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไปเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดี น้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่าน
Chegou a hora,
กันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเอง
Chegou a hora,
นะครับผม ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับที่พี่จะมาแจกในส่วนตัวละครนะครับย้ำว่าช่อง
solta o som.
brees channel แจกตัวละครฟรีๆนั่นเองสามารถเลือกได้ทุกตัวนะครับเลือกได้1ตัวเลยนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกกติกาแล้วกันนะครับก็คือประเด็นหลักก็คือพี่จะมาฉลอง 500,000 ซับนั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วแหละนะครับผมจะมาบอกวิธีการรับลุ้นรับยังไงนะครับสำหรับตัวละครนะครับได้ถาวรเลยนะครับรับถาวรเลยนะครับพี่จะแจกเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับ2คนเท่านั้นนะผู้โชคดี2คนเท่านั้นนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่วันแรกที่ทำ YouTube มาจนถึงปัจจุบันนะครับถึง 500,000 ซับแล้วนะครับถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มี FC นะไม่มีน้องทุกคนเนี่ยพี่ก็ไม่มีวันที่จะมาถึงวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ก็ดีใจมากๆนะครับมาถึง 500,000 ซับแล้วนะครับแล้วก็พี่จะทำต่อๆไปนะครับผมนะทำต่อๆไปหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับมาให้น้องๆรับชมกันแล้วก็จะมีแจกพงแจกเพชรแจกอะไรว่ากันไปนะครับผมมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนท่าทางกันก่อนนะครับแล้วก็ไอวอลนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับท่าทางก็เป็นท่าทางตัวนี้
Chegou a hora,
นี่บังเกอร์ นั่นเองนะครับโหโคเต้ดูดิ
solta o som.
ดู เป็นไง
Chegou a hora,
โคตร เท่นะครับแล้วก็อีกท่าทางหนึ่งนะ
solta o som.
ครับผมก็จะเป็นท่าทางนี้
Chegou a hora,
แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับนี่เป็นท่าทางตัวนี้ถุงเงินนะครับผมโคตรเท่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วน
solta o som.
ice wall นะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดู ice wall นะครับบอกเลยว่าจำจัดๆนะครับสำหรับ ice wall นะครับนี่เป็น ice wall ตัวนี้ ice wall ทรชนคนปล้นโลกกันเองนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นกำแพงเหล็กเหมือนโคตรแข็งอ่ะ ก็เท่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะสิ่งที่อัปเดตเข้า มาใหม่ล่าสุดเลย
Chegou a hora, solta o som.
นะครับผมเนาะโอเคครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการรับตัวละครถาวรนะครับรับยังไงสำหรับช่องพี่มีแจกนั่นเองนะครับไปเราไปดูวิธีการรับกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม 500 บาทไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงได้รับ 500 บาทฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราโอนมาเลยที่เบอร์ 0648985233นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปทางเมืองน้องเลยนะครับแต่พี่แนะนำเนี่ยคือเติม 500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี 500 บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะเห็นไหมพี่เติมไป 500 บาทก็คือจะได้รับ 500 บาทฟรีนั่นเองนะครับผมพอรวมกันก็จะเป็น 1,000 เครดิตนั่นเองนะครับทีนี้กดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมครับทีนี้ใครที่อยากได้ดีท้าปักธงครับนี่พี่แนะนำเลยนะครับสุ่มไอดีท้าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับรอบละ 20 เครดิตเท่านั้นนะครับมี ID ท่าปักธงอยู่ด้วยนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่า เราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาก็จะส่งให้ภายใน 5 นาทีเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับ 500 บาทฟรีจาก 500 เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวละครเป็นตัวไหนบ้างนะครับบอกเลยว่าแจกทุกตัวนะครับแจกทุกตัวสำหรับคนได้เนี่ยเลือกเอาเลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับพี่ต้องขอบอกตัวละครก่อนเนาะก่อนจะไปบอกกติกากันเนาะอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับวิธีอะไรวะยังไม่ถึงวิธีนะครับมารีวิวตัวละครก่อนนะครับก็สามารถเลือกได้ทุกตัวนะครับรับยังไงครับผมก็คือนะครับถ้าพี่สุ่มได้ใครเนี่ยนะครับก็คือพี่จะเติมเพชรได้เลยมันตัวละครตัวละเท่าไหร่นะ 599 499 ใช่ไหม
Đêm nay
ตีเป็นเพชรเนี่ยก็ประมาณ
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
300-400 นะครับ 2-3 ประมาณ200ถึง400ประมาณนี้นะครับพี่ก็เติมให้เลยเติมให้ไปซื้อหรือว่า ยังไงไม่นะมันส่งของขวัญไม่ได้ไงตัวละครมันส่งของขวัญไม่ได้ใช่ไหมล่ะประมาณนี้นะพี่ก็จะเติมเพชรให้เลยนะครับเติมเพชรให้แบบได้ตัวละครไปเลยให้น้องไปซื้อเลยนะครับแล้วก็แค ปหน้าจอมาบอกพี่ด้วย
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
ว่าน้องซื้อตัวละครแล้วนะเพราะว่ากลัวน้องๆไปซื้ออื่นนั่นเองนะครับย้ำว่าใครที่เป็นผู้โชคดีเนี่ย ได้ถาวรนะครับเลือกเอาตัวไหนก็ได้ นะครับผมนะ
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
นะครับน้องๆไปเลือกเอานะครับพี่ก็จะเติมเพชรให้นั่นเองนะครับสำหรับฉลอง 500,000 ซับนะไม่ว่าจะเป็น โคโนเอล็อกนะครับผมนี่alok นะครับลิงนะครับผมฮายาโตะอะไรได้หมดนะครับน้องๆชอบตัวไหน
Tá sentindo a energia?
ก็ ไปเติมซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมให้แล้วก็น้องๆไปซื้อได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับสำหรับกติกาแจกที่นี้ เรามาเข้าเรื่องกติกากันดีกว่านะครับว่าทำยังไงถึงจะได้ลุ้นนั่นเองนะครับ กติกาง่ายๆครับผมง่ายๆเลย
Chegou a hora, solta o som.
ขั้นแรกนะครับกดติดตามช่องพี่ก่อนนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์วิดีโอนี้นะครับแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับแชร์ไปกลุ่มไลน์กลุ่ม Free Fire อะไรต่างๆได้หมดยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ UID ไว้นะครับแล้วก็ลิงก์เฟซตัวเองนะครับหรือว่าชื่อเฟซตัวเองก็ได้นะครับ ลิงก์เฟซตัวเองชื่อเฟซตัวเองนะครับผมนะแล้วก็ยังไงดีล่ะนะครับมี UID นะครับมีชื่อเฟซนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้ครับผมสิ่งที่อยากได้ตัวละครอยากได้ไปทำไมนะครับผมนะเหตุผลเพราะอะไรนะครับถึงอยากได้ตัวละครนั่นเองนะครับผมนะพี่จะได้อ่านแบบว่าแล้วก็จะสุ่มมันเองครับพี่จะ stream สดสุ่มแจกเลยนะครับ stream สดแจกเลยนะครับไม่แน่ใจว่า stream ทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube ก็รอติดตามชมกันนะครับแต่ว่าแจกแน่นอน 100% นะครับย้ำว่าแจกแน่นอน 100% รอกันได้เลยนะครับตอนนี้น่าจะถึง 500,000 sub แล้วแหละนะครับอย่าลืมย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับกติกานะครับคอมเมนต์ UID ชื่อเฟซตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้ 3 อย่างเท่านั้นนะครับ3อย่างเท่านั้นคอมเมนต์1คอมเมนต์พอนะครับผม1คอมเมนต์พอ1คน1คอมเมนต์เท่านั้นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกติกาฉลอง 500,000 sub นะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะส่วนกิจกรรมร่มนะครับฐานลับคนปล้นโลกเนี่ยน่าจะเข้าได้แล้วหรือเปล่านะน้องๆก็ไปลองเล่นดูนะครับพี่รีวิววิธีเล่นไว้ในช่องแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับมา ฉลอง 500,000 sub นะครับมาแจกน้องๆนะครับมาแจกตัวละครถาวรนั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็อีก
Chegou a hora,
อย่างหนึ่ง
solta o som.
ตอนนี้ TikTok พี่ครบ 400,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับต้องขอบคุณน้องๆที่ไปกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็พี่มีแจกรหัสด้วยนะครับสำหรับฉลอง TikTok 400,000 sub นะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับแจกรหัส rare นั่นเองนะครับแจกรหัสสุด rare ฟรีๆย้ำว่าฟรีทุกอย่างช่องพี่นะครับแจกฟรีๆกันไปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละนะครับย้ำกติกาไปอีกรอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคอมเมนต์ UID ตัวเองนะครับแล้วก็ชื่อเฟซตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากได้แค่นี้จบนะครับแล้วก็รอลุ้นเดี๋ยวพี่จะมา stream สดนะครับตอนถึง 500,000 sub มันเองนะครับตอนถึง 500,000 sub พี่จะมา stream สดแจกสดๆกันไปเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปแรกตัวไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ